อุ้ยเชี่ยหืมเอ๊ะ คือคีย์บอร์ดเก่าฉันมันไม่ดีหรอวะมันนึงนะเอ๊ะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ไอเชี่ยมันเวอร์ว่ะ ขอแค่คุณวางไอ้เจ้าคีย์บอร์ดตัวเนี้ย ไว้หน้าร้านน่ะ คุณแค่ลงเปิดเกมอะไรก็ได้ ให้เกมเมอร์เหล่านั้นน่ะ ไปกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เหมือนใน Fighting Link ที่ผมทำอยู่อะไอ้เหี้ยซื้อเงินหลุด สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้ผมได้มีโอกาสมาลอง Magnetic Keyboard ครั้งแรก โดยที่ตัวที่ผมได้ลองเนี่ย คือตัว Mate หกสิบแปด Pro ของ MelGeek ทาง Keypro เนี่ย เขาส่งมาให้ผมลองเว้ย แล้วในคลิปในวันนี้จะเป็น First Impression ล้วนๆเลย ก็ว้าวขนาดไหน ไปดูกันเลย วันนี้มี สอง อันเป็นของ MelGeek รุ่น Mate หกสิบแปด ดูกล่องไหมดูตดูกล่องกัน เป็นกล่องที่แบบ first impression คือแบบมันดูไม่เหมือนกล่องคีย์บอร์ดเลยวะ เป็นเหมือนแบบ coat แบบ coating โอเคคำถามคือเราจะแกะยังไง อ๋อ ตรงนี้มันตอนแรกผมคิดว่ามันจะล็อกไว้ ไม่ฮะ มีสองอัน อันนึงเป็น อันนึงเป็นธาตุหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นธาตุหนึ่งอ่ะ มันมีสองธาตุที่เขาส่งมาให้ test ประเด็นคือที่ผมอยากลองลอง test อ่ะ เพราะว่ามันคือ Magnetic Keyboard ที่หลายๆคนแบบ เฮ้ย พี่ฮะ พี่เคยใช้ Magnetic Keyboard ไหมนี่ของ MelGeek มีสติกเกอร์ให้ด้วยสติกเกอร์ผึ้งน่ารัก โอเค ในกล่องจะมีคู่มือเนาะ แล้วก็คีย์บอร์ด แล้วก็เหมือนมีaccessory ด้วย ให้อ่ะไหนดูซิ เหมือนนี่สีม่วง เอาล่ะไอ้เจ้าคีย์บอร์ดเก่าหนีไป โอเค มา มาดูกัน จะว่าไป ผมยังไม่ได้เปิดไฟนี่หว่า เปิดไฟแบบทาดาอะไฟปิ้นด้านแป๊บนึงนะ เอาเชี่ยทำไงเนี่ยอ่า โอเค โอ้ ไม่ได้เปิดแอร์ มันก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ เอาล่ะ อันนี้เขียนว่า accessory น่าจะมี accessory ตรงนี้ก็คือสายเหรอ น่าจะ อ่า แต่เป็นคีย์บอร์ดที่ไม่ได้ built in สายนะ ก็คือคุณสามารถ custom สายได้ มา เปิดดูสิ เฮ้ย ใสว่ะ เป็นใสๆว่ะ คุณดูดิ เอ๊ะทำไมในกล้องมันเป็นสี สีน้ำเงินวะ คุณเห็นเป็นสีน้ำเงินปะแชท คุณเห็นเป็นสีน้ำเงินใช่ปะในในจออะ แต่มันเป็นสีม่วงเว้ย ฮะ เฮ้ย แต่ เฮ้ย แชท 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 ฟังนะ น้ำเงิน อ่ะ คุณเห็นเป็นสีน้ำเงินใช่ปะสี สี สีแบบ ไม่ใช่สีที่ผมเห็นอะแป๊บนึง อันนี้มี keycap สำรองให้มั้ง ใช่ แล้วก็มีสายให้ แล้วก็มีที่ดึง keycap ให้ ซึ่งเราจะไม่ใช้ เพราะว่าเรามีอันเก่า โอเค กล่องก็ตะกี้เท่านั้น เดี๋ยวเก็บทุกอย่างลงกล่องก่อน เอ้ย แต่เป็นไอ้นี่นะ เอางี้ มันเป็นมันไม่ใช่สีแบบมันอ่าเอางี้เอางี้ เดี๋ยวลองผ่านกล้องอีกตัวหนึ่งอ่าอันนี้เห็นอันนี้เห็นคุณดูนะอันนี้คือสีที่คุณเห็นใช่ปะสีน้ำเงิน ถูกต้องไหม นี่คือสีที่ผมเห็น แล้วผมไม่ได้ตาบอดสีด้วยแป๊บนึงนะ นี่ นี่คือสีที่ตาจริงๆเห็นเห็นปะ สีมันไม่เหมือนกันเว้ย อ๋อเชียร์แป๊บนึงนะหน้าหน้าหน้าวีผมค้างเพราะผมปิดหน้าวีไว้ผมเอาที่จับแขนอย่างนี้มานี่ อ่าแป๊บนึงนะ ปิดไงวะเออไม่ต้องปิดเอาเพราะว่ามีหน้านักสู้หลอนๆอยู่ด้านขวาเออมัน คนละสีเว้ยงงปะ เออผมงง แล้วไอเนี้ยแบบ <laughs> แล้วนึกถึงไอ้นั่นเลยอ่ะที่มันเป็นชุดสีน้ำเงินหรือทองอ่ะจำได้ปะ อ่ะเอาละอันนี้กล่องหนึ่งอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งสำหรับกล่องแรกนี่อันนี้น่าจะเป็นแป๊บนึงนะ คือกล่องมันไม่ได้ออกแบบมาไม่ดีนะแต่มันเป็นชั้นเองเว้ยเรามาดูกล่องอีกรอบตรงนี้มี play for fun not for win เอ้ย not to win อ้าวเชียโอเค <laughs> แต่ผมจะ play to win เลยดีครับ อ่าอันนี้เป็น purple light MelGeek purple light อันแรกนะมันเป็น purple light โอเคปะ ส่วนอันนี้อันหนึ่งก่อนอันนี้ ทาด้า ทาด้าเอ้ยนี่ไงอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งแต่อันนี้เป็นสีน้ำตาลฮะมีสีน้ำตาล กับ สีม่วงมาให้ อ่าอันนี้น้ำตาลครับอันนี้น้ำตาลนี่แล้วก็มีลายด้านบน คือถ้าเป็นชื่อรุ่นอ่ะมันชื่อ Earth มั้งอันเนี้ยส่วนอันนี้เป็น อันนี้จำชื่อรุ่นไม่ได้โอเค ถ้าเสียบไฟน่าจะต่างอ่ะมันเคี้ยวเล็บบอกขอตัดสักทีขอโทษครับนี่อันนี้แสง เฮ้ยแต่แสงในกล้องกับแสงกับตาจริงไม่เหมือนกันอีกแล้ววะแต่ใช้สีม่วงแล้วกัน โอเคมา มือนายสวยจังอะอิจฉา <laughs> โอเคมา คือหลักๆอ่ะเจ้าตัวนี้นะเป็น Magnetic Keyboard ตัวแรกที่ผมจะได้ใช้ สีมันเพี้ยนเพราะแผ่นรองเมาส์ก็เป็นไปได้จริงๆแล้วมันมีแอบมีแสงด้วยนะเว้ยด้านล่างมีแสงเว้ยทุกคนมันแอบมีแสง มันแบบ มันแอบอ่ะมันแอบมีแสงเว้ย ไหนๆก็ไหนๆละนี่ คือ อาจจะเห็นอาจจะเห็น เห็นไหมวะไม่เห็นมันเป็นซอกอะ อะนี่คือด้านใต้อะ มันจะมีไฟอยู่เห็นปะมีไฟไฟแบบไฟแอบอะเดี๋ยวลองปิดไฟไหม อ่ะ นี่ คือมันเป็นไฟแบบไฟแอบอะ อืมไฟแอบเว้ย <laughs> ไฟแอบแบบไฟแอบอะคือด้วยความที่มันเป็นสวิตช์ทึบแต่มันเห็นนะ เห็นไหมวะแชทเห็นไหมผมอาจจะต้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นไฟแบบไฟแอบอะไฟอยู่ด้านล่างอะโอเคแต่หลักๆนะ วันนี้เรามา test ไอ้นี้กันดีกว่า ที่อยากให้โฟกัสอะคือ ความพิเศษของเจ้าไอ้นี่มากกว่า Magnetic อะว่ามันต่างจากปกติยังไงอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างจากปกติเป็นยังไงเว้ย แบบถ้าตามแบบความ feeling อะโอเค เรากลับไปที่หน้านี้ อ่ะโอเค อันนี้คือหน้า interface ของเขาที่เขาบอกว่านี่ครับใช้นี่ครับ เปิดค่ะ เปิดไฟละ อาจจะเป็นที่ผม setting ก็ได้ เอาล่ะ คือ อ่ะ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะสีน้ำตาล มีไฟด้านบน แล้วก็เดี๋ยวดูด้านหลังไหมด้านล่างดิ นี่ด้านล่าง โอ้โอ้แป๊บนึงนะ อาร์ ทู ดี ทู ด้านล่างสำหรับคนที่ชอบไปเจ้าตัวเนี้ย อาจจะไม่แน่ใจว่าบางคนชอบไหมไอ้ที่มันเป็นแบบงัดขึ้นอะแต่สำหรับผมผมผมไม่อะไรมากที่มันไม่มีตัวหนังตัวงัดขึ้น ซึ่งสมัยนี้มันก็ไม่ค่อยมีตัวงัดขึ้นกันแล้วปะที่มันจะแบบเหมือนแบบงัดงัดงัดขึ้นได้เหมือนแบบ งัดอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วก็ตั้งเออของคุณมีเหรอเออแต่สีน้ำตาลเอาจริงน้ำตาลก็สวยนะ โอเคปะเรา กลับไปดูที่เจ้าตัวซอฟต์แวร์สิอ่ะ ทาดามีอะไรบ้างด้านบนเป็น device กดบวกได้ เอ้ยนี่ไง connect ได้ ยู เอส บี อ๋อ นี่ไง คือถ้าเราอยากเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้ สมมติผมอยากเปลี่ยน home เป็น print screen ได้ไหม อะไรคือเมาส์อ่ะ คือ set macro ได้เหรอ toggle แอล อี ดี ได้แล้วเราต้องตั้ง key อุ้ย มีแสดงว่าใช้ wireless ได้นะเนี่ย toggle โอ เอส เอฟ เอ็น reset print screen อยู่ไหนอะอะไรคือ super key อ่ะ เอาไปว่าเราอยากได้ print screen ครับ อืม ใช้ไงวะ อ๋อ อันนี้คือ layer เอฟ เอ็น กับ layer layer ธรรมดากับ layer เอฟ เอ็น ใช้ใช้ได้ปะคือสมมติว่าเราอยากเพิ่มตัวเสียง เอ้ย เพิ่มตัวเสียงได้วะ อืม ใช้ได้จริง ใช้ได้จริง เออ toggle เอ แอล เอ แอล mode toggle แอล อี ดี แอล อี ดี mode แอล อี ดี color เอ้ย เปลี่ยน แอล อี ดี color ได้ด้วย เปลี่ยน อ๋อ นี่ไง ด้านบน ด้านบน ด้านบนปรับได้ เปลี่ยน lighting ได้ด้วยลองเมาส์ของ เอ่อ ที่เป็นที่มันมี Venus ครับ มันชื่อ Saturn นะอันเนี้ย แต่ขอขอขอโฟกัสที่บอร์ดแบบเอาล่ะ ฉันต้องปิดไฟอีกรอบหนึ่ง <laughs> เราต้องปิดไฟอีกรอบหนึ่งตาด้าเดี๋ยวปรับใหญ่ๆให้ อ่ะ ปรับอย่างนี้ให้ ฮะ ปึ๊บ เออ นี่ไง เห็นละ เห็นปะ นี่เห็นละ มี speed ด้วย อ๋อ เออ มันปรับให้แบบอันนี้ได้เลยวะ อ่ะ อยากเห็น block light มากกว่า <laughs> ผมอยากเห็น block light มากกว่า เขาบอกมันเปลี่ยนได้ นี่ไง เปลี่ยนได้ ก็เป็นสีฟ้า เฮ้ย ก็เป็น ก็เปลี่ยนได้นี่หว่า แต่ แสงที่พวกคุณเห็นน่ะ กับแสงที่ผมเห็นน่ะ มันไม่เหมือนกันอีกแล้ววะ เอ๊ะ เออ มันปรับ A H U E saturation แล้วก็มี speed ไม่ มันมี speed ด้วย มันเป็นโหมด static นะ เอาเป็นว่า backlight จุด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 เออ ผม ผมว่าผม ผมเริ่มเห็นสีละ ตอนแรกไม่เห็นเว้ย เออมันบอกว่าได้มากสุด สามสิบหก ใช่ป่ะ อ่ะ เราเอาสว่างสุดสิ มี brightness direction ด้วย random color when press Random Color แล้วก็ปรับสีได้ อ๋อ นี่ไง คือจริงๆแล้วอ่ะเราดูจากข้างบนนี้ก็ได้เว้ย อ่ะ สีนี้แล้วกัน โอเค ไอ้พวก Lighting เอ่ยอะไรเอ่ย Rapid Trigger เออ ไอ้พวก Rapid Trigger เนี่ยเป็นอันใหม่เว้ย Rapid Trigger dynamically actuate and reset your key based on your intention to press or release the key. Please select key first. อ๋อ นี่ไง W A S D เป็น Rapid Trigger อยู่ปะอ๋อ คือเราต้องเซต คือเราต้องเลือกคีย์ก่อน อ่า คือไอ้ Rapid Trigger เนี่ย มันคืออันที่เขาบอกว่า เอ ดี ในใน Valo แล้วแบบมันขี้โกงอ่ะ อุ้ยเชี่ย หืม เอ๊ะ คือคีย์บอร์ดเก่าใช่มันไม่ดีหรอวะมันนึงนะ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะแป๊บนึง มัน แป๊บนึงทำไมเหมือน alternate มันค้างวะ อ๋อ เพราะมันเป็น e-sport profile นั่นเลย อ๋อ default คือเปิด rapid trigger หมดเลย set actuation point set bottom dead zone ก็คือปรับแบบ เออ ช่วย คืออารมณ์ประมาณเหมือนกดนิดเดียวก็ไปอะไรอย่างงี้ปะโอเค งงกันใช่ไหมครับว่า actuation point คืออะไร dead zone คืออะไร rapid trigger คืออะไร โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ถ้าผิดตรงไหนก็ช่วยแก้ด้วย เพราะว่าผมก็กำลังทำความเข้าใจมันเหมือนกัน ไอ้แท่งกราฟสีแดงนี่คือความแรงในการกดนะ คือคีย์บอร์ดอ่ะ มันจะมีสวิตช์แล้วสวิตช์เนี่ยจะมีความลึกของสวิตช์อยู่ คือสมมติผมกดแบบเต็มแรงเลย มันจะลงไปล่างสุด เห็นไหม แต่เจ้า magnetic keyboard ที่มีเรื่อง actuation point เนี่ย หรือว่า magnetic keyboard เนี่ย มันสามารถปรับ sensitivity ได้ครับว่าเรากดไปน้อยขนาดไหน แล้วมันจะเริ่มทำงานเลย คีย์บอร์ดปกติเนี่ยอาจจะต้องกดลงไปลึกมากๆ มันถึงจะเริ่มทำงานถูกต้องไหม แต่ magnetic keyboard เนี่ยคือแค่เรากดลงไปลึกกว่าที่เขาเซตไว้ หรือว่าที่เราเซตไว้ นี่ สมมติผมเซตไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง คือก็คือตรงนี้เนาะ เซตไว้ ศูนย์จุดหนึ่ง ปุ๊บ กดเข้าไปเท่านี้ มันทำงานเลยครับ หรือถ้าเราเซตไว้ลึกๆ อ่า เราเซตไว้ตรงนี้ อย่างเช่นตรงนี้น่าจะมา หนึ่งจุดสาม เนาะ หนึ่งจุดสาม เราเซตไว้ หนึ่งจุดสาม คือเราต้องกดลงไปอ่ะ ความลึก หนึ่งจุดสาม มันถึงจะเริ่มทำงาน อันนี้คือ actuation point ส่วน rapid trigger ไอ้เจ้า rapid trigger เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่ความลึก แต่มันขึ้นอยู่กับความลึกของการกด ต้องบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ actuation point แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรากดไปลึกขนาดไหน โอเค เราจะรีเซ็ตกลับไปทำงานที่ หนึ่ง ใช่ไหม ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสอง แล้วแต่คนเซตเนาะ อ่า คือสถานการณ์ก็คือเรากดลงไป เฮ้ย กดละ แล้วตอนนี้มันทำงานแล้วใช่ไหม ทำงาน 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 แล้ว rapid trigger เนี่ย ถ้าเราเซตไว้ หนึ่งมิลลิเมตร ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ก็คือความกว้างของ rapid trigger เนี่ย คือกว้างขนาดไหน rapid trigger ก็คือเราสามารถกดปุ่มเดิมซ้ำ ถ้าเราปล่อยปุ่มนิดนึง ถ้าเราปล่อยปุ่มมา ศูนย์จุดหนึ่ง มิล แล้วกดลงไปอีกครั้งหนึ่ง มันจะถือว่าเรากดซ้ำได้ครับ ก็คือปล่อยไวอะแหละ ก็คือยกปุ๊บ มันเริ่มทำงานเลย ภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง มิล เพราะงั้นมันจะมีประโยชน์ยังไง มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราอยากที่จะ snap แบบเรื่อยๆครับแบบปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย อืม อันนี้คือ rapid trigger ก็คือถ้าเรายกนิ้วนิดเดียวแล้วกดลงไปอีกรอบหนึ่ง เราจะค่อยๆกระดึบได้แบบกระดึบกระดึบกระดึบเงี้ยกระดึบกระดึบเห็นไหมกระดึบนี่คือ rapid trigger ครับ เพราะงั้นสมมุตินะว่าเราปรับ rapid trigger ไว้เยอะมากๆ มันทำให้เรากดครั้งหนึ่งเนี่ย เรายกยกนิ้วอ่ะ มันจะไปไกล แต่ถ้าเราปรับไว้นิดเดียวก็คือมันจะไปนิดเดียวประมาณนั้น แต่คือพูดตรงๆนะอะไรแบบเนี้ยมันพูดด้วย feeling ยากมากเว้ย เพราะมันเป็นระดับแบบมิลลิเมตรอ่ะ มันต้องใช้เครื่องวัดเลยด้วยซ้ำแต่ความเจ๋งอ่ะก็คือเรา set actuation point ได้ อันนี้ผมก็ว้าวละ คือ actuation point อ่ะมันทำให้เหมือนกับการว่ากับการที่ว่าแทนที่เราจะต้องกดลงไปเพื่อเดินลึกมากๆ เราสามารถแค่แตะเหมือน touch screen อ่ะแล้วมันเริ่มทำทำงานได้เลยเว้ย อันนี้คือความเจ๋ง มันทำให้เราได้เปรียบเวลาแบบเรา reaction แบบเฮ้ยเดินขวา อุ้ยอุ้ยเจอคนเราเดินซ้ายเลย มันจะทำให้เรามีโอกาสรอดมากขึ้น เออ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือหลักการการทำงานของ Magnetic Switch ก็คือนะ มี actuation point bottom dead zone แล้วก็ rapid trigger อ่ะ แล้ว bottom dead zone คืออะไร คือมันเอาไว้กันลั่นครับ คือ bottom dead zone เนี่ย ถ้าเราเซฟไว้นิดเดียวอ่ะ มันจะทำให้ถ้าเราเผลอยกนิดเดียว แล้วมันหยุดทำงานเลย เขาก็เลยมี bottom dead zone ไว้ แต่ bottom dead zone ไม่ค่อยแนะนำให้ไปปรับอะไร เพราะมันเป็นเหมือน factory ของเขาอยู่แล้วว่าเออ มันไม่ควรจะประมาณนี้ คือสาเหตุที่มันมี bottom dead zone ให้ปรับอ่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเราปรับไปศูนย์หรือว่าน้อยเกินไปอ่ะ มันจะทำให้คีย์บอร์ดเราอ่ะลั่นแบบลั่นปล่อย เหมือนคีย์บอร์ดกดไม่ติดอ่ะ อยู่ๆมันก็แบบเฮ้ยเราขยับนิดเดียวแบบเราแค่สั่นอ่ะ แค่สวิตช์สั่นนิดเดียวอ่ะ มันหยุดทำงานเลยครับ เพราะงั้นอืมมันเลยมีเจ้าตัว bottom dead zone ไว้ให้แบบเฮ้ยเผลอปล่อยนิดนึง ไม่เป็นไร ยังทำงานอยู่ประมาณนั้น แต่ว่าเจ้า bottom dead zone เนี่ย คือถ้าเรากดไม่ถึงมันก็ไม่นับนะ คือกดลึกสุดอ่ะอืมก็เท่านี้ครับ สั้นๆ แป๊บนึงนะ โอเค สงสัยว่ะ อ่ะต้องต้องปืนนี้เพราะเราเพิ่งเล่นตะกี้ไปเฮ้ยเชี่ยเอ๊ะเฮ้ยเชี่ยอธิบายยากกว่าแชทเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ใช้คำว่าอะไรดีวะ feeling เหรอ มัน มันคือ ไอเชี่ยมันเวอร์ว่ะ คือเราอ่ะก็จะติดภาพคีย์บอร์ด ลดระยะการกดให้ติด เอางี้ พูดบ้านๆเลยนะเว้ย แม่งเหมือน หกสิบเฮิร์ตซ์ไป ร้อยสี่สิบสี่อ่ะ เอาละกูขี้โม้ละ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เชี่ยเป็นตัวเดียวกับผมเลยสินะรู้สึกฟินเลยใช่ไหม เออมันแบบ แป๊บนึงแม่งนี่ไปเพิ่ม frame rate ในห้องลองปืนเหรอ เฮ้ยหกสิบว่ะทำไมมันหกสิบวะ เออกราฟิก อ่ะ แบบคือผมอ่ะอ่านบีฟเลยเว้ยแต่แบบเขาบอกมาแค่พี่เอ้ยไม่ใช่พี่เออนี่นะคะมันคือ Rapid Trigger ไอเชี่ยมันไม่ใช่เว้ย จะว่าไงดีวะ จะว่าไงดี คือ เอางี้ จะว่าไงดีวะ คือเวลาเรากดคีย์ลงไปอะ เวลาเรากดคีย์ลงไปอะ มันต้อง กดให้สุดมั้งใช่มันมันคือคีย์บอร์ดเวลาเรากดอะ มันต้องกดให้สุดมันถึงจะเดินถูกต้องไหมเอ่อคีย์บอร์ดอธิบายไงดีวะ <coughs> เอ่อ อ่ะเอางี้เรามาดูหน้า นี่กันคือเวลาเรากดคีย์บอร์ดอะคีย์บอร์ดมันจะมีระยะกดอยู่ใช่ปะคือกดลงไปกด กดเข้าใจไหม ไอคีย์บอร์ดอันเก่าอ่ะมันต้องกดให้สุด หรือเกือบสุดมันถึงจะเดินเว้ย แต่อีตัวเนี่ย แม่ง กดแล้วไปเลยอ่ะคือใช่แหละมันอาจจะไม่ดีถ้าแบบมันเรื่องลั่นอะไรเงี้ยแบบแต่สำหรับสาย เอฟ พี เอส อะไรเงี้ยอ่ะสมมติว่าผมจะกด อ้าวเชี่ยมันไม่เดินวะอ้าวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่าอ่ะ คือสมมติผมกดดีผมมันคงไม่เห็นนะแต่ผมกดละอันนี้กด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  เออต้องกดให้สุดอ่ะมันถึงจะเดิน อ่ะกว่ากว่ากว่ามันจะเดินอ่ะมัน มันต้องกดให้สุดอ่ะอ่ะ แต่อีคีย์บอร์ดตัวเนี้ย กูโยนอันเก่าเก็บเลย อ่ะแต่เจ้าตัวนี้นะ มันเหมือนแบบเอางี้สมองเราเว้ยสมองเราเอาล่ะนันซูรุจะเดินซ้ายสมองสั่งการนิ้วกด ไม่ไปเลยอ่ะแต่ตัวเก่าคือแบบสมองสั่งการกด กดถึงยังวะแล้วกดถึงมันค่อยเดินแต่ตัวเชี่ยเนี่ยคือแบบสมองสั่งมือกดแล้วไปเลย ใช่คือแค่แตะแม่งเดินเว้ยคือแบบฮะ ฮะ ฮะ โอ้ ว้าวเชี่ยอย่าตั้งทุกปุ่มผมลั่นปุ่มอื่นบ่อยมาก เออว่ะไออ๋อ คือเข้าใจละอันเนี้ยคือถ้าเรากดแบบอ่ะถ้าเราเซตไว้เออนึงนะ sensitive คืออะไร how much you need to release the key to deactivate เออเชี่ยอ๋อแป๊บนึงนะ เออมันมีมันมี actuation point กับ sensitivity ใช่ปะคือใช่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบมันเออว่ะแบบเหมือนเผลอไปสะกิด ปุ่มสะกิดอยู่อยู่ตัวเนี่ยนะอยู่อยู่ตัวตัวผมก็ อ๋อโอเค อ๋อคือมันมีปัญหาแบบลั่นด้วยใช่ไหมอุ้ยแต่มันแบบ ว้าว <laughs> เอางี้ feeling feeling มันคือกดปุ๊บไปปั๊บอะ แบบ มันมันเหมือนแบบเออมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนคุณคุณได้จอใหม่อะแล้วมันเป็นจอแบบ มันเป็นจอลื่นอะไอเชี่ยกูเวอร์ว่ะ แต่มันคือ feeling หกสิบไปร้อยสี่สิบจริงๆอะเอ่อ actuation point อ่ะสมมติปุ่ม C ที่ผมลอง rapid trigger มันกำหนดได้หรือเปล่าว่าต้องกดขนาดไหนถึงปุ่มจะตอบสนองในแอป ได้เนี่ย มันจะเป็น bottom dead zone อะไรนี่ปะ set the point to activate a key press อ่ะสมมุติว่าเรากดปุ่ม space bar กลัวมันลั่น สมมติว่าเรากลัวปุ่ม space bar ลั่นใช่ปะเรากดไฮไลท์ให้มันอ่ะตอนแรกตอนแรกสมมติว่ามันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ปะเราแค่สะกิด เออสะกิดปุ๊บแม่งไปเลยสะกิดปุ๊บไปเลย แบบแค่แบบสะกิดอ่ะใช้คำว่าสะกิดแล้วกันอ่ะดูนะอ่ะเนี่ยเออคือมันสะกิดแล้วมันไปเลยเว้ยไม่เป็นไรครับแล้วไม่เป็นไรแล้วครับแปะลิงก์สั่งซื้อไปเลยอ่ะสมมติถ้าผมแบบกระแทกกระแทกคีย์บอร์ดอ่ะแค่วางคีย์บอร์ดลงลงดังๆอ่ะหรือว่าแบบโอเคไม่นะแต่ถ้าสมมติว่าวาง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 คีย์บอร์ดแรงนิดนึง <laughs> มันมันกระโดดเห็นปะมันคือ dead zone เว้ยเพราะงั้นถ้าเราเซตไปสักสามอ่ะอันนี้คือสุดตะกี้ผมเซตเป็นสามมันต้องกดอ่ะเออมันต้องกดลงไปเว้ยดูดิวะเอ่ออ่ะอัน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 นี้จะกดนะเออมันต้องกดแบบโอ้โหต้องกดแบบอันนี้ผมผมกดไปแล้วนะเอางี้เอางี้ดูนะเนี่ยผมกดลงไปแล้วเว้ยเห็นปะผมกดลงไปแล้วแต่มันไม่โดดต้องลงสุดเออมันต้องลงสุดมันถึงจะกระโดดเว้ยอ่างั้นจริงๆแล้วอ่ะอย่างอย่างผมอะผมเป็นคนที่ลงเวลากระโดดอ่ะผมกดแรงเหี้ยๆเลยผมจะกดสามอ่ะเชี่ยเทคโนโลยีว่ะแชทอะไรอ่ะมีเปลี่ยนสวิตช์ด้วยอะไรอ่ะ before changing the setting please press the switch อ๋ออันนี้คือเราเป็น ที ที ซี เค แอล เอ็ม switch อยู่แล้วซึ่งอันนี้เอาเป็นว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบอ่าพูดตรงๆนะเว้ยเขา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 น่าจะแบบอารมณ์ประมาณแบบแฮ่ของเราเจ๋งคุณลองไปแกะดูแล้วกันเพราะเขาบอกแค่ว่าแฮ่นี่นะนี่นะคือ magnetic switch เอาไปลองดูแล้วกัน <laughs> บีบแม่งแค่นี้เลยเว้ย <coughs> บีบแม่งแค่นี้เลยคือผมก็แบบโอเคอืมก็อันนี้อะไรอะ calibrate auto calibrate อ๋อนี่ไงนี่คือความอ๋อนี่คือความแรงในการกดปะวะไอ้เลขที่มันสั่นๆนี่คืออะไรวะลอง super key ดูนะคุณดังโคตรตึงอันนี้เหรอคืออะไร Win Lock เอ่ออันนี้คืออะไรคือมันไม่ให้เรากดปุ่ม Windows เหรอเออเนี่ยผมกดปุ่ม Windows ไม่ได้เนี่ยบีบคือให้ไปว้าวเองเชี่ยแต่เขาเจ๋งด้วยถ้าเขาแบบเขาแบบเขากล้าที่จะส่งมาให้แบบโดยที่แบบเอ้ยไปลองดิ <laughs> เข้าใจปะ เอ้ย เจ๋ง อันนี้ default เป็น หนึ่งจุดห้า ก็คือกดไปแค่ หนึ่งจุดห้า Super Key คือเหมือนการสั่งเซตสองสามปุ่มไว้ในคีย์เดียว อ๋อ อารมณ์ประมาณคล้ายๆ macro ปะปรับระยะกัน ฮะ คืออารมณ์ประมาณว่า เอาล่ะ ถ้าคุณอยากกดปุ่ม Windows คุณต้องกดแรงเอ้ย อารมณ์ประมาณถ้ากดปุ่ม A แล้วถ้ากด A แรงมากๆ มันจะเป็นแบบ A cap lock อะไรอย่างงี้ปะอ่า เราเราเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกัน เออ โอเค เอาเป็นว่าเชี่ยว้าวว่ะ เออ แล้วทำไมบางทีปุ่ม Windows มันล็อกไว้วะเพราะเป็น typing profile โอเค เอาละ default เนี่ยมันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คือผมว่าเขาเซตไปแล้วเว้ย ว่าให้เราว้าวอ่ะ แล้วผม แล้วผม ผม test คีย์บอร์ดมาครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ ผมขอโทษ ผมให้เพื่อนรอเว้ย แต่แบบ เชี่ย พี่มันของจริงว่ะแล้วนึงนะ นึกภาพไปออกง่ายๆของ Super Glide Apex ต้องกด สอง ปุ่มในการแต่การเซต C กับ Space ไปให้เซต C ในปุ่มเดียว อ๋อ อารมณ์ประมาณมันแบบ อ่ะ แต่แต่สำหรับผม คือเหมือน อ่าถ้าที่คุณจิกรูดบอกมาก็คือ กดปุ่มเดียวแล้วมันไปสองปุ่มใช่ปะแต่สำหรับผมอะผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นเป็นตัวช่วยมากเกินไปเว้ยเอางี้สำหรับผมที่มันไม่เหมือน macro ยังไงอ่ะมันไม่เหมือน macro ตรงที่ macro มันต้องอาจจะต้องกดแบบเออเซตปุ่ม เอฟ หนึ่ง ไว้ให้กด สอง ปุ่มพร้อมกัน แต่อันนี้คือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณกดแรงขนาดไหน คุณกดแรงสุดมันจะทำการ activate macro แต่ถ้าคุณกดเบาๆ มันจะเป็นการออกอีกอย่างหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นปุ่มสมมติสมมติว่าปุ่มคุณต้องการปุ่ม C กับ space bar ใช่ปะถ้าคุณกดปุ่ม C เฉยๆเบาๆ มันจะเป็นปุ่ม C แต่ถ้าคุณกด C ลึกสุดมันจะเป็น C กับ space bar อะไรเงี้ยคือ macro ที่ไม่ต้องไปกดปุ่มอื่นอ่ะ อ่าแต่เอาเอาเอาเป็นว่าผมว่ามันมันแบบมันเป็นอะไรที่ผมไม่ใช้ ซึ่งเอาจริงนะผมตอนที่ผมเห็นพวก Rapid Trigger หรือว่าที่มันใช้แบบ ในแบบอะไรไม่รู้อ่ะเออ ผมต้องการแค่ pure performance ของคีย์บอร์ด ซึ่งไอตัวเนี้ยมันแบบอ้าว คืออารมณ์ประมาณเหมือนแบบเออถ้าเทียบกับจอใช่ปะมันเหมือนจอที่ จอที่อ่าจออันนี้นะครับมีฟีเจอร์เห็นในที่มืดเอ่อเอ่อภาพ smooth ขึ้นทำให้ภาพสด ผมไม่ต้องการเว้ยผมต้องการแค่ response time กับ เอ ฟ พี เอส refresh rate ที่สูง ซึ่ง ผมต้องการแค่นั้นเว้ย ซึ่งไอตัวเนี้ยเหมือนฟังก์ชันมันเยอะ แต่แค่มาแตะแม่งแบบ มันก็พอแล้ว Snap Tap พีได้ใช้ไหมผมผมผมไม่รู้ครับว่ามันคืออะไร แต่แค่หยิบมาเดินอ่ะ มันก็แบบ <gasps> ว้าว <coughs> แค่หยิบมา เออ แค่หยิบมาเดิน มาแบบ วิ่งแม่งก็แบบ โอ้ โอ้ my god เกมเมอร์ถูกใจสิ่งนี้ เออ ประมาณนั้นแหละโอเคปะ มันอย่างนั้นเว้ย อ่าซึ่งมันคือ Rapid Trigger ใช่ไหมไอตัวเนี้ยอ๋อสิ่งนี้คือเรียกว่ามาว่า Rapid Trigger ก็คือ อันนี้เราประมาณต้องกดลงไปมันถึงจะกดปะส่วนตัวอื่นคือสมมติว่าคือบางทีผมก็กลัวมันลั่นเว้ยอย่างเช่นแบบปุ่ม C เงี้ยเดี๋ยวแบบวิ่งวิ่งอยู่แล้วแบบลั่นกด C อะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ว่ามันแบบมันมันอาจจะมีปัญหาลั่นถ้าคุณยังไม่ชินอะไรเงี้ยแต่ถ้าลั่นเหรอก็ปรับให้มันลึกขึ้นอะไรเงี้ยอุ้ยแต่เรื่องการเดินเนี่ยมันเชี่ยเรื่องเรื่องเรื่องการเดินมันแบบมันมันเปลี่ยน feeling จริงๆคือสมมติว่าถ้าคุณวิ่งวิ่งอยู่แล้วแบบเฮ้ย มันแบบ ว้าวคือเหมือนแบบ แบบ แบบ มันแบบมัน มันไปอ่ะมันไปเลยอ่ะ แต่ Snap Tap มันคือกดปุ่ม เอ ดี โดยที่ไม่ต้องปล่อยปุ่ม คือสมมติกด A อยู่แล้วกด D เงี้ยเหรอเออไม่ได้ใช้อ่ะซึ่งเกมนี้มันไม่ได้ใช้ไงแต่ผมผมผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบนั้นไว้จริงๆแล้วอ่ะอ่าไม่เชื่อแต่แบบ เวลาโยกอ่ะ ใช่เวลาโยกมันแบบ เอ๊ะไปขวาละเฮ้ยไปซ้ายขวาซ้ายขวาคือคือคือ feeling ตอนตอนโยกอ่ะมันแบบ เอ้ย feeling ตอนโยกแม่งแบบ เยี่ยมครับของดี เอ่อ กูต้องรีวิวอะไรบ้างวะ <coughs> เอ่อ คืออยากจะบอกว่าพูดตรงๆนะ brief อะไม่ค่อยมีอะไรเว้ยแต่สำหรับใครที่สนใจนะครับ Keypro ร้าน Keypro ครับตัวนี้คือตัว ชื่ออะไรนะ Oh my god อ่าตัวที่ผมใช้คือ Mate หกแปดตัวที่เขาส่งมาให้ test นะ คือ Mate หกแปด มันคือแบบเออ magnetic keyboard อะเขาแค่บอกว่าเออมันคือ magnetic keyboard นะ ผมก็แบบอะไรวะ แต่โอเคเชี่ยมัน มัน มันชัดแล้วเว้ย แม่งเทคโนโลยีว่ะ อ่าชื่ออะไรนะ อ่า MelGeek Mate หกแปด โอ้ยเชี่ยร้อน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 เอาละครับตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ <coughs> โอ้ห้าพันห้าสี่พันแปดห้าพันห้า มีหลายๆสีนี่ไง เชี่ย เล่นเล่นอยู่ปะลองเอาไปเล่นไหมลองเอาไปหยิบเล่นไหมมันมันมีสองอันอะแต่แบบมันก็ราคาคีย์บอร์ดอะแต่ Magnetic Switch Rapid Trigger ว่ะคือก่อนหน้าเนี่ยผมเฉยๆกับคำว่าแบบคือผมได้ยินมานานแล้วเว้ยว่า เฮ้ยอ่า พี่เคยลอง Magnetic Keyboard ไหมผมก็แบบอะไรวะแบบเออคืออะไรอะเราไม่รู้เว้ยตอนนั้นอะเราไม่รู้จักแต่ตอนนี้รู้จักละ ของจริงว่ะแม่งแบบ <laughs> มันเป็นอะไรที่ที่บอก feeling ผ่านจอได้ยากเว้ยแต่พูดตรงๆนะสมมุติว่าถ้าคุณ ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรขอแค่คุณวางไอ้เจ้าคีย์บอร์ดตัวเนี้ย ไว้หน้าร้านอ่ะคุณแค่ลงคุณแค่วางสิ่งเนี้ยไว้หน้าร้านเว้ยเปิดเกมอะไรก็ได้ให้เกมเมอร์เหล่านั้นอะไปกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เหมือนใน Fighting Link ที่ผมทำอยู่อะแล้วให้เขากดอะไอ้เหี้ยซื้อเงินหลุด มันมันจะเหมือนมันจะเหมือนเกมเมอร์ที่รู้จัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ครั้งแรกอะแม่ง feeling นั้นเลยเว้ย ห้าพันหกร้อย บาทครับ สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย สี่พัน สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย นะปัดให้แต่แบบเออ feeling แม่งแบบอย่างนั้นเลยอะเชี่ย oh my god โอเคครับขอบคุณที่ Keypro สปอนเซอร์ฮะมันเชี่ยอันเนี้ยยังไม่ได้ตัดเว้ยอันนี้ผมยังไม่ได้ตัดคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปตัดลง YouTube แต่ <laughs> เราอาจจะไม่ตัดแล้วก็นี่แหละ first impression แค่นี้ก็น่าจะขายของได้แล้วครับ <laughs> แม่งแบบ nice เชี่ยเวอร์มาก โอเคฮะเอาล่ะเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่นแล้วเปิดคีย์บอร์ด cam มันไม่ได้อะเออแต่ว่าแบบอืมของดีครับของดีของดี ว้าว